หมายสวยน้ำสวยครับวันนี้ พันหญ้าอยู่ครับโอ้โหอยู่ยังอยู่ โอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์และก็แม็กนะ วันนี้มา2คนนะครับ จะพามา ปักเบ็ดกันนะ มีเบ็ดมาทั้งหมดวันนี้เนี่ย15 คันนะครับ แต่ว่าปักไปได้เยอะแล้วล่ะ เพิ่งจะมาเปิดคลิปนะครับ เหยื่อใช้เป็น เหยื่อเขียด หมายก็เป็น ร่องน้ำระหว่างร่องสวนปาล์มแบบนี้นะครับ น้ำจะแดงหน่อยเพราะว่าช่วงนี้นี่ ฝนตกเยอะครับ น้ำจะหลาก ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันว่า จะเด็ดไม่เด็ดนะครับ หมายนี้เพิ่งจะมาลงครั้งแรกของปีเหมือนกัน หาเหยื่อได้แค่15ตัวนะครับ ก็มาลงได้แค่15คัน หมายใหม่ๆน้ำใหม่ๆก็ น่าจะพอมีลุ้นอยู่ครับ หมายวันนี้เนี่ยมันจะมี ร่องสวนปาล์มหมายหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปปัก มันเป็นร่องสวนที่ขุดใหม่ๆด้วยนะครับ อยู่ติดๆกันนี่แหละ ก็จะเป็นดินโล่งๆให้เดินปักตาม ริมตลิ่งง่ายๆครับ ปักให้เขียดวิ่งอยู่ผิวๆน้ำมันนะครับ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว นู่นนะครับ เป็นร่องสวนคันดินขุดใหม่ เดี๋ยวเราจะข้ามไปปักฝั่งนู้นด้วยฮะ หมายอยู่ติดกับร่องสวนปาล์มนี่เอง หมายสวยน้ำสวยครับวันนี้ น่าโดนเหลือเกิน <laughs> แต่ก็ของในธรรมชาตินะครับ การันตีไม่ได้ ยังไงก็ เดี๋ยวได้รู้เรื่องกันครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวข้ามไปอยู่ร่องนู้นกันฮะ จุดนี้ <laughs> สวยงามบรรยากาศเดินง่าย เนี่ยครับก็จะปักกันง่ายๆเนี่ย ริมทางเลยครับ ปักเรียกแขกเลยเนี่ย <laughs> นู่นฝั่งนู้นถนนนะรถวิ่งเข้าออกตลอดครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้นี่ที่เรามาปักนี่ก็6 โมงเย็นแล้วนะแดดเริ่มจะหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากู้กันช่วงค่ำแล้วก็กู้เช้าครับกู้2 รอบเหมือนเดิม เรียบร้อยครับเดี๋ยวขอไปปักให้ครบก่อน ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับมาเจอบรรยากาศ แบบพื้นบ้านนะนน สาวหนองคายมาเดินเล่นอยู่บนคันนนครับ ก็ จากเมื่อคืนเนี่ยมากู้แล้วรอบนึงครับเบ็ดที่ปักกันไว้ ไม่ได้ตัวเลยนะเมื่อคืนแล้วก็ เช้านี้เดี๋ยวมาเริ่มดูกันครับ คันนี้ได้ลุ้นอยู่นี่ โดนไม่โดนเดี๋ยวดูนะ เหมือนพันป่าหญ้าครับ ยังอยู่ไหมดู ได้ลุ้นได้ลุ้น เนี่ยเห็นไหม เห็นสาหร่ายพันอยู่กับสายเบ็ดไหมครับ เอาแม็กลองถอนดู ยังอยู่ไหม อู้อยู่ดึง โอ้ โอ้ <laughs> มาครับโอ้โห ตัวสวยเลยนี่ ตัวแรกของเช้านี้นะ โอ้ ขนาดข้อมือครับ เหยื่อเขียดนะ นี่ ได้เรื่องครับ ต่อไปมาที่คันนี้ครับ เหมือนจะ มีลุ้นเหมือนกัน สายตึงๆอยู่ครับน่ะ อยู่ไหมอ่ะ พันหญ้าอยู่ครับโอ้อยู่ ยังอยู่เอาแม็กมาแหมนิ่งเหลือเกินครับนึกว่าไม่ได้ ปุ๊บปุ๊บนู่นครับ <laughs> โอ้ตัวที่สอง ไซส์พอกันเลยครับ นี่วางคู่กันเลย เอา สองตัวแล้วนะครับ จุดตรงคันดินนี่ก็ได้แค่2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปล่องสวนปาล์มกัน หมายสวยอยู่ฮะดูน้ำข้างหลังแม็กนี่ เป็นร่องแมคโครขุดใหม่ๆครับบรรยากาศดีดี เช้าๆน่าเดินตีปลานะแม็กนะ เนี่ยฮะ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้เดี๋ยว ไปต่อกัน นี่ว่าบรรยากาศดียังไงดู ข้างหลังครับ เป็นสันเขาบรรทัดอะถัดจากสันเขา ตรงนี้ไปก็จะเป็นประเทศกัมพูชานะ บ้านช่างณเดชน์นี่อยู่ติดเขานะครับนี่ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นี่ ถ้าในกล้องได้ยินเสียงคลื่นเสียงลมครับเนี่ยทะเลไปอีกประมาณสัก800 เมตรก็ถึงแล้วครับอยู่ติดเขาติดทะเลเลย นะเสียงคลื่นเสียงลมดังมากครับ อ่ะเดี๋ยวไปกู้เบ็ดกันต่อครับ เริ่มเข้ามาดูที่ล่องสวนปาล์มนะครับนี่ หมายอยู่ติดกันละนู่นเป็นคันดินที่เราเดินกู้มาเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นร่องสวนปาล์มนะครับแม็กว่ามีลุ้นอีกแล้วนี่ โอ้สายตึงอีกแล้วครับ โดนไหมนี่มีรอยฟองๆเหมือน ปลาดิ้นอยู่ครับ โอ้โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ ตรงจุดนี้เนี่ยความมหัศจรรย์มันอยู่ที่ ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยผมเคยเอาลอบปูดำมาดักแล้วก็ได้ปูดำนะครับนี่ล่องนี้เลย อ่ะตัวนี้ไม่ใหญ่นะ แต่ก็เป็นตัวที่3ครับ เคยเอาลอบปูดำมาดักแล้วก็ได้ปูดำไปนะครับนี่ตรงจุดนี้แหละ ก็คือถ้าหน้าแล้งเนี่ยช่วงเดือน12ที่เขาเรียกว่าเดือนลอยกระทงเนี่ยน้ำทะเลมันจะหนุน แล้วก็ มันจะทะลักเข้ามาในนี่ครับปูดำก็จะตามขึ้นมาอยู่นี่ แล้วพอหน้าฝน น้ำจืดมันก็จะไล่น้ำทะเลลงไปฮะ มันจะกลับมาเป็นน้ำจืดก็จะมีพวกปลาช่อนปลาดุก หมายที่เรามาดักหางอวนกันอยู่ ปีก่อนเนี่ยฮะ จุดนี้เลยนี่ ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> หน้าฝนมีปลาช่อน หน้าร้อนมีปูดำ คันนี้นี่ ฮุบจน ปลาย เชือกปลายเบ็ดนี่ผูกอยู่หัวคันนะฮะนั่นดู นี่ไม่ได้ตัวนะ เอาไปดูแม็กลองโดนอยู่ข้างหน้านู่นครับ เห็นบอกว่า น่าจะมีไซส์อยู่นะ โดนเหรอ โอ้คันโน้มลงมาหน่อยครับนะ ทำไมนิ่งอ่ะ
คันย่างล่าง
เห็นมันดึงยัง
แข็งไปแล้วมั้ง
โอ้ยแข็ง
เพิ่งดึงออกมาอีกแค่
เหรอ ถอนเลยถอนคันดู โอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ ดึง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 ขึ้นโอ้ย ใหญ่มาก เอาโอ้โห โอ้โหใหญ่เลยครับนี่ตัวนี้ โอ้โห ไม่ยอมดึงตอนแรกนะนิ่งอยู่นี่ ใหญ่กว่าสองตัวแรกนะครับดู โอ้โห ดู โอ้ ช่อนธรรมชาติครับ กลางคืนไม่โดนเลยนะ <laughs> เช้ามาจัดมาละ4นะครับ โอ้ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ คลิปนี้ก็มากับแม็กนะครับแค่2คน ในพานยังติดไปเยี่ยมบ้านเกิดอยู่ครับ บ้านเกิดในพานอยู่ที่ไหนนะแม็ก
สุรินทร์
สุรินทร์อำเภอเลย
สังขะ
สังขะตำบลอะไรหมู่บ้านอะไร
บ้านหนองคู
บ้านหนองคู ตำบล
พระแก้ว
พระแก้วก็เป็นบ้านของ ตาของแม็กนะครับ พานมิตรเนี่ยเป็น น้องสาวของแม่ของแม็กเนาะไอ้น้องชาย
น้องชายน้องชาย
<laughs> เอา นับญาติกันหน่อยครับ คันสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปสรุปปลากันที่บ้านฮะ4ตัวสวยๆวันนี้ มีตัวเล็กตวงใหญ่3นะครับ มาดูนะปักเบ็ดวันนี้ฮะ4ตัวโอ้ดู โอ้โห มีตัวเล็กมาตวงนะครับที่เหลือนี่3ตัวใหญ่ๆที่สวยครับ อย่างนี้ก็ได้สบายๆแล้วนะครับกับข้าว ดูตัวนี้ใหญ่สุดนะ โอ้ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยตัดข้าวครัวพื้นบ้านของเรานะครับ สาวน้องคายกำลังกวนอะไรอยู่นั่น <laughs> มาพบกับคุณยายนะยายจะทำเมนูอะไรครับวันนี้
ห่อหมกปลาช่อนจ้า
ห่อหมกปลาช่อนเนาะ
จ้า
ปลาช่อนที่ไปปักเบ็ดกันมานะครับ ได้มาทั้งหมด4ตัวก็ เราเอามาทำเป็นเมนูห่อหมกนะ เป็นห่อหมกแบบตลาดนะยายเนาะ
จ้า
ห่อหมกน้ำพริกแกงแดงอ่ะนะ
จ้า
ห่อหมกกะทิอย่างนี้ก็ได้เนาะ
จ้า
ก็วิธีการทำเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราถ่ายผ่านๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่าทำให้ดูกันหลายๆรอบแล้วนะห่อหมกที่บ้านชอบกินกันมากๆครับ กวนครับกวนเขาว่า กวนให้หนักกวนให้นานเข้าไว้ ผักยายวันนี้นี่ก็จะมี
เครื่องเยอะ
ใบยอนะยาย
จ้าใบเยอะ
และ ใบยอดอะไรนะเบญจนีอะไรนั่นเนาะ
จ้า
แล้วก็อะไรอย่างยายน่ะ
ใบชะพูจ้า
ใบชะพูด้วยนะ
จ้า
ผักที่เราจะใช้รอง ใบตองห่อนะครับ ยายดูว่าจะจืดไปใช่ไหม
จ้า
ใส่พริกแกงเพิ่มเหรอ
จ้า
ห่อหมก ที่บ้านเปียวไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม อันนั้นจะหมกแบบหมกอีสานเนาะ จะตำเครื่องหอมพริกอะไรแบบนี้นะ แต่หมกทางตลาดนี่จะหมกพริกแกงนะครับหมกกะทิ ขั้นตอนสุดท้ายโรยใบมะกรูดซอย
มาจะทำหลังคาเอง
เดี๋ยวเราจะกวนอีกแป๊บหนึ่งเราจะเริ่มห่อกันแล้วครับ
เขาสั่งนะ โอเคไหม
เครื่องต้องแดงแบบนี้ครับ น่ากิน สาวหนองคายก็ห่อหมกเป็นครั้งแรกหรือเปล่าเปียว จะได้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ดูตามยายนะ ก็ห่อกันจนจะเสร็จแล้วนี่แหละ เดี๋ยวจะได้นึ่งกันแล้วครับ ยาย
ใช่ไหมเออ
อ่ะห่อเลยยาย
ตรงนี้ด้วยเขียนตามนี่
หมดหม้อพอดีนะครับ
เร็ว อะไรอ่ะ นกอะไรอ่ะ
งานฝีมือนะ งานฝีมือ ฝนก็จะมาแล้วยาย <laughs> ลมจัดครับ ฝั่งซ้ายยายเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งขวายัง
นี่
ตะล่อมตะล่อมอยู่
นั่น
จะตั้งนั่งไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดท้ายยายต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือนะครับ <laughs> กัดไม้
เออเดี๋ยวจะให้ทำต่ออีกแป๊บหนึ่ง
เห็นในคลิปบางที มันก็ดูไม่ยากนะ แต่ถ้าทำจริงอ่ะ
เขียนตามนะเปียว
มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับ งานอย่างนี้เนาะ
เร็ว
คู่กับยายหน่อย <laughs> ดูรูปร่างหน้าตา <laughs> เอาไปนึ่งกันครับ
เออนำ
ก็เต้า เราก็จะนึ่งกับเตาถ่านนะครับ ฝนมาแล้วยาย <laughs> เสร็จพอดีนะ ปิดฝาครับ จากนั้นก็รอให้สุก ก็จะนึ่งประมาณสัก 45 นาทีนะยายนะ
จ้ะ
ยายบอกว่าสุกแล้วนะครับ เปิดเลย ว้าว นี่ มาครับ มาชิมกัน มาดูข้างในกันนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นใบยอนะ โอ้ น่ากินมากๆครับ แบบนี้ก็คนละห่อละห่อเลยนะ กินใครกินมันเลยนี่
ว่าหันไปทางซ้ายนะ
วิธีกินก็ โปะข้าวเลยครับ ใบยอเนี่ยมันก็จะมีขมเล็กๆครับ นิดหน่อย ยังอร่อยเหมือนเดิมครับ ปลาช่อนจากธรรมชาติอ่ะ แล้วก็ ใส่เครื่องรสจัดๆหน่อยนี่ห่อหมกแบบ พื้นบ้านนี่ สุดยอดครับ ก็มาครับ กินข้าวด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีนะครับ ยายก็จะปรุง เผ็ดน้อยหน่อยสำหรับ หลานๆด้วยนะครับ คนโตก็จะเผ็ดจัดๆ คนละห่อละห่อจบครับนี่ ได้มื้อคนละมื้อคนละมื้อ